หลังจากที่เราได้ติดต่อกับทางโครงการแล้วมีการแนะนำ ผู้รับเหมาก่อสร้างหลายท่านนะครับ ทีนี้เราได้ไปเห็นในแบบบ้านของ Master Home ซึ่งเราเห็นแล้วเราถูกใจก็เลยไปดูในรูปแบบของ Master Home นะครับ ทีนี้เราเห็นรายน้ำเป็นของ Master Home ก็เลยเข้าไป search ในแพลตฟอร์ม Facebook กับ TikTok ดูผลงานนะครับ จึงตัดสินใจให้ช่างเข้ามาประเมินหน้างานครับผม ของเรามีการให้ช่างเข้ามาประเมินหน้างานประมาณ สาม เจ้าครับ ทีนี้เราก็ compare กันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุการบริการหรือการ service ต่างๆนะครับ พอเราเห็น Master Home มีการดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ได้เรื่องของราคาที่สมเหตุสมผลเราจึงเลือก Master Home ครับผม มั่นใจในเรื่องของการที่ไม่ทิ้งงานนะครับ เพราะบางเจ้ามีการแบ่งชำระเป็นสองงวด เราก็เลยไม่แน่ใจว่าการแบ่งชำระสองงวดบางครั้งจ่ายไปงวดแรกครึ่งหนึ่งแล้วช่างจะทิ้งงานหรือเปล่าทีเนี้ยในส่วนของ Master Home มีการชำระเป็นงวดๆทำให้งานเสร็จได้เร็วครับผม เจ้าหน้าที่ให้ความดูแลครับใส่ใจเป็นพิเศษนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้า หรือรูปแบบที่เราต้องการ แล้วก็แนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ข้อดีข้อเสียของแบรนด์นั้นๆ ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับการตกลงการทำสัญญาต่างๆ ระบุได้ชัดเจนนะครับว่ามีระยะเวลาในการก่อสร้างกี่วันนะครับโฟร์แมนของ Master Home นะครับเราจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ในทางกลุ่มไลน์ของเอ่อลูกค้าเสมอทำให้เรารู้สึกความคืบหน้าของการก่อสร้างว่าไปถึงไหนแล้วครับผมถือว่าเป็นการวางแผนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ทำให้เราไม่เสียเวลาที่ต้องเข้ามาดูในหน้างานบ่อยๆครับระยะเวลาการทำงานของ Master Home ถือว่าเสร็จเร็วก่อนกำหนด หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับผม ช่วงเวลาที่ผ่านมาของทาง Master Home ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากครับ ก็อยากให้ทาง Master Home รักษามาตรฐานและคุณภาพของสินค้าแบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับผม ขอบคุณสำหรับ Master Home ที่ต่อเติมความฝันนะครับทำให้ครัวที่เราต้องการในฝันเนี่ยได้เป็นจริงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทาง Master Home ได้โดยตรงนะครับ เราจะมีทีมงานคอยดูแลและให้คำปรึกษานะครับ ได้อย่างตรงไปตรงมาขอบคุณมากครับ